สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงน้ำตกพระเสด็จนะครับ อยู่ที่จังหวัดลำปาง น้ำตกพระเสด็จนะครับ ก็จะมีสีสันสวยงามเป็นสีเขียวนะครับ เพราะว่าบ่อลึกมาก ลงไปเลยครับ น้ำก็เย็นสดชื่นครับ เหมาะแก่การว่ายเล่น การเดินทางก็ไม่ยากนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร จากตัวเมืองลำปาง ขับมาก็จะมีร้านข้าวมันไก่อร่อยดีนะครับ แวะทานได้ แล้วก็พอมาถึงปากทางเข้าแล้วขับเข้าถนน ลูกรังมาประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตร เข้ามาเลยนะครับ แล้วก็จะมีป้ายน้ำตกพระเสด็จอยู่ เราก็เดินเท้าเข้ามาอีกเพียงครึ่งกิโลเท่านั้นเองครับ